ค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่เจ็ดธันวาหกเจ็ดจ้า พบพ้อกันมื้อนี้มีตัวเลขจาก เลข วี ไอ พี แม่ใบบุญมาเว้ามาฝากมาตอนเด้อจ้ะ คลิปนี้เนาะค่ะมีสองเซียนสองอาจารย์จ้ะเป็นตัวเลข วี ไอ พี แม่ใบบุญแล้วก็ตัวเลขเจ้หนองคาย หยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องจ้า งวดว่างหันเลข วี ไอ พี แม่ใบบุญหลุดพี่น้องหลุดโหดเลขแลนจ้ะ ค่ะอ้าวบ่เป็นหยังกะสู่ต่อเนาะค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอกะย้ำเหมือนเดิมสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดจ้ะ เนี่ยค่ะงวดนี้อันนี้เป็นสถิติงวดเก่าเด้อพี่น้องหลุดจ้ะแต่ว่างวดใหม่นี่ทางอ่ะ วี ไอ พี แม่ใบบุญเพิ่นส่งมาให้สาวบานาโอ้สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะ เลข วี ไอ พี นะคะงวดนี้รับทรัพย์กลับบ้านเด้อเพิ่นว่าเพิ่นว่าจ้ะเลข วี ไอ พี ในงวดวันที่สิบหกเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เพิ่นส่งมาให้สาวบานาแบบนี้เดี๋ยวเอาสู่ฟังเนาะจ้ะ ในงวดวันที่สิบหกธันวาหกเจ็ดจ้ะเด่นบนเพิ่นให้มาวิ่งศูนย์ตัวเดียวโคโลจ้ะ สามตัวเจ็ดศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์สี่เด้อจับให้สำหรับเลขบนจ้ะ เลขล่างเนาะค่ะ เพิ่นจับให้วิ่งไปที่สองตัวเดียวโคโล จับคู่มีสองเก้ากับสองหกจ้า โอ้เลขนี่เลขงามพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็เปรียบเทียบสถิติงวดเก่าพร้อมจ้าเอาพี่น้องสาบนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วจ้า ในงวดวันที่สิบหก ธันวาหกเจ็ดเลข วี ไอ พี แม่ใบบุญเนาะค่ะเด่นบนนี่เพิ่นวิ่งไปที่ศูนย์ จับสามตัวให้เม็ดเดียวคือเจ็ดศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์เจ็ดจ้า สำหรับเลขล่างเนาะค่ะวิ่งไปที่สองจับคู่ให้คือสองเก้าและสองหก สองเก้ากับสองหกสงสัยเป็นสิกลับหัวนะคะไปกลับน้ำเด้อพี่น้อง จ้ะเอา ทายเต็มใบไว้เดี๋ยวสิเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งน้ำจ้ะ สถิติงวดเก่าเด้อค่ะงวดเก่ากับงวดใหม่อย่าลืมเด้อค่ะเลขแม่ใบบุญนี่เป็นตัวเลขบอกบุญค่ะเลข วี ไอ พี กันผู้ใดสุขผู้ใดหมานหรือว่าสายบุญได้ยินกะนี่แหละค่ะตามหมายเลขบัญชีเนาะค่ะทางวัด งวดว่างหันหลุดคักพี่น้องค่ะเอาว่าเป็นหยังสู่ต่อเนาะค่ะสำหรับอ่า ผู้มักเลขจ้ะ เอาแคปหน้าจอตัวเลขแม่ใบบุญจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อผู้ใดมักคลิปนี้ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเนาะค่ะเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้า เนาะค่ะถึงพิดกันค่ะค่ะพี่น้อง กะผู้ลางคนก็ว่าบ่เห็นคลิปแต่ก็ลงทุกมือเนาะ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่ค่ะ ผู้ใดมีตัวเลขเด็ดๆดีๆดังๆหรือผู้ใดฝันแม่นๆกะ นั่นแหละค่ะทักทายมาเด้อค่ะทักทายมาในช่องได้จ้า อ้าวอันนี้เป็นเลข วี ไอ พี แม่ใบบุญจ้าอ้าวปานนี้สิให้เบิ่งตัวเลขแม่เอ่อเจ๊หนองคายค่ะเจ๊หนองคายสถิติงวดวังหัน งวดวังหันเลขวิ่งเพิ่นหลุดพี่น้องหลุดทั้งศูนย์ทั้งเก่าเลยจ้ะแต่ไปเข้าเลขในตารางเพิ่นพี่น้อง เข้าทั้งหกหนึ่งทั้งสี่สาม เลขในตารางเพิ่นเพิ่นบ่ได้จับให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นจับให้สี่สองออกสี่สาม ให้เอ่อให้อันเก้าหนึ่งออกหกหนึ่ง เสียดายหลายพี่น้องสำหรับตัวเลขเจ๊หนองคายเพิ่นก็ให้มาตั้งต่อต่องวดพุ่นละจ้ะแต่ว่าสาบนาเพิ่งมีเวลาเนาะค่ะมาลงคลิป เพิ่นก็บอกว่าให้ เอฟ ซี ใส่สติเด้อค่ะก่อนสิลงทุนเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นก็บ่หมานดอกเพิ่นก็แล่นเลขเพิ่นนี่ล่ะกับซื้อเลขที่เพิ่นอยู่ในนี่ล่ะ ถ้าเลขวิ่งหลุดนั่นถือว่าเพิ่นบ่หมานกับเลขจับคู่จ้ะเพราะเพิ่นบ่เล่นเลขไผเพิ่นเล่นแต่เลขเพิ่นเนาะ ก็ตามนี้จ้ะในงวดนี้เพิ่นได้ปล่อยมาแล้วจ้ะเดี๋ยวสาบนาสิให้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้เป็นงวดเก่าค่ะฟังดีๆจ้ะอันนี้เป็นงวดใหม่เด้อจ้ะในงวดวันที่สิบหก ธันวาหกเจ็ดจ้าเจ๊หนองคายเนาะค่ะ วิ่งงวดนี้เพิ่นให้เจ็ดกับสองเด้อพี่น้องจ้าจับคู่ให้มีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด สองสี่ สองห้า สองแปด สามสี่ สามห้า สามแปดจ้าอ๋อบักสี่สามสามสี่สิมาอีกบ่นี่ จ้ะ สำหรับเลขชุดในตารางเนาะค่ะชุดในตารางแถวด้านบนมีหกมีสี่มีสองแถวด้านล่างมีเจ็ดมีเก้ามีสามเด้อพี่น้อง จับตาดีๆค่ะตัวใดที่เป็นบ่จับให้ในตารางนี่ถ้ามักสามารถจับเวียนได้เลยค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นนี่เลขในตารางมาหันแตกสนั่นหวั่นไหวค่ะบนรางเลยพี่น้อง เนี่ยจ้ะ นี่คืองวดใหม่เด้อค่ะงวดวันที่สิบหกธันวาหกเจ็ดเอาเดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำจ้ะเนี่ยค่ะ สถิติงวดเก่ากับงวดใหม่จากเจ๊หนองคาย เนาะค่ะ ย้ำเด้อพี่น้องทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณจ้ะเพิ่นก็ว่าหลุดนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ว่าเขาดอกขนาดเลขเพิ่นในตารางเนี่ยเพิ่นบ่ได้จับให้ เพิ่นก็เลยว่าหลุดจ้ะเพราะว่ามันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะแต่เพิ่นบ่ได้จับให้ เนาะค่ะเพิ่นก็นั่นล่ะค่ะ ก็คือความชอบส่วนตัวเพิ่นก็ตัดบ่ขาดเนาะค่ะกันว่าอ่า จับหลายตัวก็สิว่าหลายตัวเนาะค่ะเพิ่นก็เลยประมาณนี้ค่ะสำหรับ อ่า เอฟ ซี ผู้ทุนน้อยก็เลือกเอาค่ะนำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักว่าชนอาจารย์ไหนมั่งเนาะพี่น้องจ้า ค่ะกะตามนี้เนาะ ก็ย้ำเหมือนเดิมเนาะค่ะแนวทางเด้อพี่น้องฟังให้เข้าใจฟังให้จบก่อนสินำไปลงทุนค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอสาบนากะยังย้ำเหมือนเดิมจ้ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะเงินทองมันของหายากพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยก็อยากให้มีเงินเที่ยวปีใหม่ละค่ะแต่ว่าทุกอย่างแล้วเนาะเป็นอยู่กับดวงจ้ะ สำหรับคนมักตัวเลขจัดจ้า ถ้าผู้ใดมีแนวทางกับเมนใต้คลิปมาเด้อค่ะแบ่งปันเนาะค่ะ แบ่งปันแนวทางจ้ะเอาจะให้แคปหน้าจอจ้ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเจ๊หนองคายในงวดวันที่สิบหกธันวาหกเจ็ดแคปไว้แต่เบิ่งจ้ะพี่น้องกันจอมือจอเว้นแล้วก็สิลืมไปจังสั่นเนาะค่ะ เอาอย่าลืมเด้อฟังให้จบฟังให้เข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเปิดค่าการมองเห็นน้ำพี่น้องจ้า เอาค่ะหลายเสียนหลายอาจารย์ก็ยังตามให้อยู่เด้อค่ะบ่ลืมแต่ว่าก็ยังบ่ว่างเนาะค่ะหลายแนวหลายอย่างค่ะทั้งเซียนทั้งอาจารย์เพิ่นก็ยังบ่ปล่อยมาค่ะหลายอาจารย์ค่ะอเอกก็ยังสิตามให้อยู่เด้อจ้า กดเอ่อแชร์ออกไปแค่นั้นล่ะจ้ะเอาคลิปนี้ผู้ใดเห็นทั้งเฮงๆปังๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปละจ้ะสวัสดีจ้า
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ